นี่คือวิดีโอรีวิวจากช่อง Retro Rides Review ที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ SUV สุดหรูที่หลายคนรอคอยในปี 2025 อย่าง Cadillac Escalade ESV รถคันนี้ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ในด้านความหรูหรา ขนาดที่ใหญ่โตและสมรรถนะที่ทรงพลังพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับการขับขี่ไปอีกขั้น Cadillac Escalade ESV ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าใหญ่โตและดุดันบ่งบอกถึงพลังและความหรูหราตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังมีขนาดยาวขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐาน ทำให้มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางอย่างเหลือเชื่อ รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารของ Escalade ESV ถูกตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพระดับพรีเมียม ทั้งหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมที่ประกอบอย่างประณีต หน้าจอ OLED โค้งขนาดใหญ่รวมกว่า 38 นิ้วทำหน้าที่ทั้งแสดงผลระบบความบันเทิง ระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ระบบเสียง AKG Studio Reference ที่มาพร้อมลำโพงกว่า 36 ตัวให้ประสบการณ์เสียงที่คมชัดและเต็มอารมณ์ ในด้านสมรรถนะ Cadillac Escalade ESV ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.2 ลิตรให้กำลังมากกว่า 420 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล Duramax ขนาด 3.0 ลิตรสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่าง Air Ride Adaptive Suspension ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ Cadillac ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยด้วยการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถและขับขี่ในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Escalade ESV ยังมาพร้อมระบบ Super Cruise ซึ่งเป็นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่สามารถปล่อยมือได้บนทางด่วนที่รองรับ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถพักผ่อนได้ระหว่างการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เมื่อรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน Cadillac Escalade ESV ปี 2025 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Retro Rides Review ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่สุดพิเศษก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป